มองเห็นน้ำชี หัวใจของพี่นี่แทบจะพัง น้ำชีนี่มีความรัง คิดถึงเมื่อครั้งสองเราเคยชื่น เมื่อก่อนมีสุข เดี๋ยวนี้พี่ทุกข์แทบล้มทั้งยืน เจ็บปวดดวงใจสุดฝืน ขวัญยืนเจ้าเปลี่ยนแปลไป ขอฝากเสียงเพลงกล่อมบรรเลงไปหาจัน แรม ว่าคนที่เคยหอมแก้ม ยังรักจันแรมไม่มีเปลี่ยนใจ เพราะคนปากมาก จึงทำให้จากน้องแรมไปไกล คนเหมือนกันยามกันทำไม ผู้ดีหรือไพรก็ตายเหมือนกัน เกลียดแสนเกลียด พี่นี้ไม่ว่าอะไร ส่วนลูกที่อยู่ในไส้เจ้ากลับทำลายมันได้แจ่มจันทร์ ข้าลงน้ำชีโทน้องพี่ทำได้ไง กัน ทำไมเธอไม่ฆ่าฉัน ลูกอยู่ในครรภ์จะรู้เรื่องหรือ แม่สาวจันแรมคงสุขใจแสนนะจ๊ะสามวัย ที่ได้ฆ่าลูกในไส้ ทิ้งลงน้ำไปให้คนเขา ลือ ช่างไม่กลัวบาปหากคนเขาทราบคงแช่งกันเออ สันดานบาปหยาบช้านี่หรือฆ่าลูกด้วยมือไม่กลัว บาปกรรม แม่สาวจันแรมคงสุขใจแสนนะจ๊ะสามวัย ที่ได้ฆ่าลูกในไส้ ทิ้งลงน้ำไปให้คนเขาลือ ช่างไม่กลัวบาปหากคนเขาทราบคงแช่งกันฮือ สันดานบาปหยาบช้านี่หรือฆ่าลูกด้วยมือไม่กลัว บาปกรรม